จังหวัดราชบุรีได้ขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการกำจัดขยะมูลฝอยจังหวัดสะอาดเพื่อให้เกิดการลดปริมาณขยะทำให้เราสามารถลดปริมาณขยะได้เป็นจำนวนมากได้มีธนาคารขยะที่มีการคัดแยกเพื่อไปสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนก็เชื่อมั่นว่าจังหวัดราชบุรีจะเป็นจังหวัดที่มีความสะอาดสวยงามทำให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนดีขึ้นนะครับ
สำหรับโครงการชุมชนไร้ขยะของอำเภอบ้านโป่งซีซั่นสี่นะครับมีหมู่บ้านชุมชนที่ส่งเข้าร่วมมากกว่าทุกปี โดยได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายหลายๆส่วนนะครับทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชน แล้วก็ที่สำคัญก็คือบริษัท SCGP นะครับผมก็ประสบความสำเร็จกันได้ดีนะครับผมเราจะพยายามทำให้ทุกชุมชนทุกหมู่บ้านได้เข้าร่วมโครงการชุมชนไร้ขยะเป้าหมายคือประกาศให้อำเภอเราเป็นอำเภอปลอดขยะครับ
คือชุมชนเมืองทำอะไรซึ่งค่อนข้างจะยากแต่ว่าเราได้ความร่วมมือจากชาวบ้านนะคะมันถึงได้เกิดการคัดแยกขยะขึ้นมานะคะประโยชน์กับชาวบ้านที่ว่าถ้าเขาจะนำจำหน่ายเองก็ได้หรือจะมาทิ้งที่เราเราก็สามารถที่จะไปให้กับเทศบาลไม่รบกวนกับเทศบาลมากเกินไปค่ะเพียงแต่เริ่มต้นว่าให้เขารู้จักคำว่าคัดแยกขยะเราก็พึงพอใจแล้วค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยนะใส่ปุ๋ยเคมี หลานเขาก็ ซอยแนะนำเขาก็เปิดโทรศัพท์ให้เบิ่งว่าการทำน้ำหมักทำแบบใดอย่างเงี้ยนะ มันงามแล้วก็ผลผลิตได้ดีก็เลยแนะนำให้เพื่อนบ้านหรือว่าชุมชนเฮาเนี่ยให้เฮ็ดนำกัน
ชุมชนของเราจะมีเรื่องขยะบุญค่ะ ไม่มีทุนก็ทำได้ เราจะมีการรับบริจาคขยะนี้นะคะ เพื่อนำไปขายค่ะ เป็นค่าน้ำค่าไฟให้กับทางวัดอะค่ะ เริ่มแรกก็มีกิจกรรมโดยการที่พี่น้องประชาชนทำกิจกรรมภายในหมู่บ้านนะคะ แล้วเราก็มีการลงในไลน์กลุ่มหมู่บ้าน เป็นแรงบันดาลใจให้บ้านนี้แบบเฮ้ยจะสกปรกอยู่ไงบ้านเดียวก็ต้องมาทำให้มันสะอาดเหมือนเหมือนกันค่ะ เราก็อยากให้เด็กรุ่นใหม่เข้ามาสานต่อ อยากให้เขาเข้ามามีส่วนร่วมมากๆในการพัฒนา มีการส่งไม้ต่อ แล้วก็แบบเรียนรู้ซึ่งกันและกันตรงนี้ค่ะ
เริ่มแรกนะครับมีผู้ใหญ่แล้วก็ท่านผู้สูงอายุหลาย ๆ ท่านนะครับแต่ละครัวเรือนได้มีการจัดจัดแยกขยะครับเมื่ออายุท่านก็แบบเริ่มเยอะขึ้นแล้วก็ผมก็เลยคิดว่าลองมาทำเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ดึงโรงเรียนในชุมชนเข้ามาช่วยหน้าที่และบทบาทนะครับก็คือจะต้องคัดแยกขยะที่ต้นทางก็คือในครัวเรือนของเราก่อนครับแล้วก็นำมาคัดแยกที่ศาลาหมู่บ้านนะครับขยะส่วนที่ขายได้ก็จะนำไปขายครับส่วนที่นำมาแปรรูปได้ก็จะนำไปแปรรูปครับเราจะนำขยะหรือสิ่งของเหลือใช้นะครับนำมาเพิ่มมูลค่าโดยการทำเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนหรือสิ่งประดิษฐ์ของหมู่บ้านครับโดยจะนำเงินส่วนนี้มาเข้ากองกลางของชุมชนครับโดยไว้ใช้ในกิจกรรมต่างๆ
ตอนนี้ก็มีเวลาว่างก็คิดประดิษฐ์สิ่งของนำสิ่งของที่เหลือใช้ให้มันก่อเกิดประโยชน์สร้างมูลค่าใส่ไอเดียของเราสิ่งประดิษฐ์ที่ได้รับรางวัลคือที่ห่อผลไม้ทำมาจากสิ่งของเหลือใช้ที่เราไม่ได้ใช้แล้วทำให้ผลไม้เรามีผิวสวยแมลงวันทองไม่สามารถที่จะเจาะได้ลดอันตรายที่เราจะต้องปีนขึ้นข้างบนห่อผลไม้ลดต้นทุนการผลิตปลอดภัยจากยาฆ่าแมลง
การที่มีผู้นำเป็นผู้หญิงเราก็เชิญชวนเนาะให้ชาวบ้านของเราออกมาช่วยกันทำไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงเด็กวัยกลางคนหรือว่าผู้สูงอายุก็อาจจะให้ความร่วมมือช่วยเราในการทำอาหารเลี้ยงในวันที่เราพัฒนาจัดการหมู่บ้านของเราค่ะ จากเดิมที่เราได้ให้ความรู้ในการจัดการขยะตั้งแต่ต้นทางนะคะเราก็นำมาใช้ในการเข้าร่วมโครงการนำขยะมาเพิ่มมูลค่าให้มากขึ้นค่ะ
เราจัดการแยกคัดแล้วก็ เอาไปทำเป็นใยสังเคราะห์นะ แล้วก็เอามาทอเป็นผ้ามันน่าจะดีเมื่อเรามีการคัดแยกหรือว่าดูแลเรื่องขยะเราก็น่าจะเอางานทอผ้าเนี่ยเข้าไปช่วยเพื่อส่งเสริมให้ชุมชนเนี่ยเขามีความสามัคคีกันนะ
การขับเคลื่อนโครงการชุมชนไร้ขยะของอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีร่วมกับบริษัท SCGP มีเป้าหมายที่จะทำให้หมู่บ้านชุมชนในอำเภอบ้านโป่งมีการจัดการขยะที่ถูกวิธีจึงทำให้โครงการชุมชนไร้ขยะของอำเภอบ้านโป่งประสบความสำเร็จมุ่งสู่เป้าหมายเมืองคาร์บอนต่ำอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ
SCGP โรงงานบ้านโป่งเรามีทีม Facilitator ที่มีความสามารถความเชี่ยวชาญ เอาองค์ความรู้นำไปสู่ชุมชนทำให้ชุมชนสามารถมุ่งสู่ชุมชนไร้ขยะอย่างเป็นรูปธรรมครับ
SCGP นะคะเราได้ให้ความสำคัญกับการดำเนินธุรกิจตามแนวทาง อี เอส จี โฟร์ พลัส นะคะซึ่งก็เน้นเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมแล้วก็สังคมนะคะให้เติบโตอย่างเข้มแข็งนะคะเราเชื่อว่าชุมชนในทุกที่ที่เราอยู่เนี่ยคือบ้านของเรานะคะและก็ในปีหน้าค่ะ SCGP เรามีเป้าหมายนะคะคือเราจะยกระดับชุมชนไร้ขยะนะคะสู่การเป็นชุมชนสังคมคาร์บอนต่ำค่ะทั้งหมดก็คือเพื่อลูกหลานของเราในอนาคตค่ะ
ชุมชนไร้ขยะมุ่งสู่สังคมคาร์บอนต่ำอย่างยั่งยืน